สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนไฟส่องแผนที่ของ D-Max โฉมแรกนะครับผม ก็คลิปเก่าจะนะครับที่พูดไปว่าจะยังไม่เปลี่ยนนะครับผม วันนี้ครับผมเราได้หลอด แอล อี ดี ตัวใหม่มาแล้วครับผม นี่ครับผม อันนี้นะครับผม ก็เป็นตัว แอล อี ดี ออก แบบนี้นะครับผม เพราะว่าอย่างที่เกริ่นไปคลิปที่แล้วนะครับผม คือไฟเพดานรุ่นนี้นะครับผม พอเอาหลอด แอล อี ดี รุ่นอื่นมาใส่นะครับผม คือเวลาปิดไฟเนี่ย นะครับผมมันจะดับไม่สนิทนะครับผม วันนี้เราก็ได้หลอด แอล อี ดี มาใหม่แล้วครับผม ซึ่งก่อนที่ผมจะอัดคลิปนะครับผมได้ทำการ ลองแล้วนะครับผมว่าไฟดับสนิทจริงๆนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเริ่มวิธีการงัดแงะกันเลยนะครับผม ครับผมสำหรับวิธีการงัดนะครับผมถ้าไม่เคยถอดเลยนะครับผม ให้กด เอ่อช่องกล่องเก็บแว่นตาออกนะครับผมแล้วทีนี้มันจะมีน็อตสองตัว ตรงนี้กับตรงนี้นะครับผม ใช้ประแจ แฉกเอ้ยไขควงแฉกขันนะครับผม แต่อันนี้ขันแล้วนะครับผม แล้วก็ใช้ไขควงแบนนะครับผม แทงไปด้านข้าง แล้วก็งัด ลง อย่างนี้นะครับผม แล้วก็งัดอีกข้างหนึ่งนะครับผม อย่างนี้นะครับผม งัดมาได้อย่างนี้แล้วนะครับผม แล้วก็ดึง ก่อน โอเคพองัดให้มันลงแล้วนะครับผม ประมาณนี้เนาะ พองัดแล้วนะครับเราดึงโคมออกมาครับผมแล้ว ปล่อยให้มันห้อยอย่างนี้ไว้ครับผม โอเคครับผมวิธีการถอดหลอดเก่าออกนะครับผม ปิดครับผม ปิด แล้วก็ดึงหลอด เดิมออกนะครับผม คนที่สิบนะครับผม ส่วนหลอด แอล อี ดี รุ่นที่ซื้อมานี้นะครับผม คือคนขายก็บอกกับแอดมินว่า เสียบด้านไหนก็ติดนะครับผม นี่นะครับผม เสียบด้านไหน ก็ติดนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยว อันนี้ดีกว่านะครับผม อ่ะปัญหามันจะเกิดตรงที่ว่า พอใส่หลอด แอล อี ดี ไปข้างหนึ่งนี่นะครับผม แล้วพอดึงหลอด ไส้ออก ไอหลอด แอล อี ดี ไอหลอดที่จะใส่หลอดที่ใส่ แอล อี ดี ไปแล้วนะครับจะดับไม่สนิทนะครับผม แต่รุ่นนี้ครับผม ผมถอดหลอดไส้ออกมาแล้วนะ ดูเม็ด แอล อี ดี ครับผม ไม่มีการส่องแสงใดๆเลยนะครับผม เราก็เราก็ลองใส่ดู นี่ครับผม ดับสนิทนะครับผม นี่ครับผม อันนี้ส่วนความสว่างนี้ผมไม่เน้นนะครับผม ผมเน้นที่การ การดับของหลอดมากกว่านะครับผม เพราะว่า D-Max รุ่นนี้นะครับผม ถ้าจะใส่ไฟเพดานนะครับผมต้อง เลือกหลอดดีๆหนึ่งนะครับผม เพราะว่าใส่ไปแล้วเนี่ย ไฟดับไม่สนิทนะครับผม ก็แนะนำรุ่นนี้ครับผม เป็นหลอด แอล อี ดี แบบ เอ่อ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับผม เป็น แอล อี ดี ยี่สิบสี่ เมตรนะครับผม โอเค ก็ วิธีการใส่กลับนะครับผม เราใส่ กลับเข้าที่เดิมเลยนะครับผม นี่ครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวมา ดูความสว่างกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอประกอบเข้าที่เดิมกันก่อน โอเคครับ วิธีการประกอบเข้าที่เดิมนะครับผม ให้ทำการใส่โคมในลักษณะนี้นะครับผม แล้วก็ดันขึ้นนิดนึง แล้วก็ดันถอยหลังด้วยนะครับผม นี่ครับ มันจะเข้าล็อกนะครับ แล้วก็ก็ กดไปเลยนะครับผม นี่ครับผม อันนี้ผมไม่เน้นความสว่างนะ คือผมเน้นการดับสนิทของหลอดมากกว่า นะครับผม ถ้าคันไหนเป็นนะครับ ผมก็แนะนำ หลอด แอล อี ดี รุ่นนี้ครับผม ยี่สิบสี่ เมตรนะครับผม เป็น แอล อี ดี ที สิบ ยี่สิบสี่ เอส เอ็ม ดี นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูรีวิวความสว่างกันนะครับผม นี่นะครับผม ความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับผม สว่างโคตรเลยนะครับผม อันนี้ให้ดูเฉพาะด้านหน้านะครับผม เดี๋ยว เริ่มถ่ายให้ดูด้านหลังตรงกลางนะครับผม เหตุตรงกลางความสว่าง ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูเต็มระบบเลยวะ นี่ สว่างโคตรเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะ ทิ้ง ลิงก์เว็บไซต์ ไว้ด้านล่างนะครับผม ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม ก็ไปสามารถ เลือกซื้อกันได้ครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ